สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมคือชาวราศีเมถุนตุลและกุมนะ ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกแปด ค่ะ เรามาเริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุลมก่อนนะคะ อ่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะ The Sun เจ็ดไม้ The High Priestess The Empress แปดเหรียญค่ะ The World ห้าถ้วย เจ็ดถ้วย แปดไม้นะคะ แล้วตามมาด้วยสี่ไม้ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ก็บอกเลยว่า การเริ่มต้นความสัมพันธ์ของคุณ มันเต็มไปด้วยความหวังอะค่ะ ในความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมที่มุ่งที่คิดที่หวังไว้เนาะ เขาคนนี้ค่ะ เข้ามาเติมเต็มในหัวจิตหัวใจของชาวธาตุลมนะ ค่ะ ก็บอกเลยว่ามันเหมือนกับที่ผ่านมามันถูกอกถูกใจกันมาก คุยกันถูกคอ มันเหมือนอะไรอะไรมันดีไปหมดอะค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าณช่วงนี้เวลานี้ค่ะ มันเหมือนกับมีเรื่องราวเข้ามาทำให้เอ๊ะ อิอะ เหมือนกับว่ามันไม่สบายใจอะ มีเรื่องราวเข้ามาให้รู้สึกถึงความเอ่อกังวลใจ หรือมีอารมณ์หึงหวง หรือมันรู้สึกได้อะ ด้วยฟีลลิ่งเหมือนกับว่าอะไรอะไรมันมีบางอย่างที่มันอาจจะไม่ชัดเจน คลุมเครือเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ก็บอกเลยว่าอาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งเนาะที่มันพีคขึ้นมาแล้วมันทำให้คู่ของคุณอาจจะมีปัญหากัน อาจจะมีแบบ อ๋อ เรื่องราวให้งอนกันให้หึงหวงกันเกิดขึ้นนะ แต่เขาคนนี้ค่ะ เขาคนนี้เป็นคนที่เพอร์เฟกต์อะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าใครอยู่ใกล้ก็จะอดหลงรักเขาไม่ได้อะ เออ ในตรงเนี้ยเป็นเสน่ห์ของเขาที่ทำให้ชาวธาตุลมกังวลนะ แต่ก็บอกเลยค่ะด้วยสถานการณ์เนี้ยมันมีเข้ามาให้ได้รู้สึกแบบน้อยอกน้อยใจให้รู้สึกนอยอะ แต่พอสุดท้ายแล้วคู่ของคุณอะค่ะ มันเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วความรักความสัมพันธ์มันยังสามารถที่จะก้าวผ่านตรงนี้ไปได้ ปัญหานี้ไปได้ อืม มันก็เหมือนเป็นเรื่องราวที่ทั้งสุขทั้งทุกข์ที่มันวนเวียนเข้ามาในคู่ของชาวธาตุลมนะคะ สุดท้ายแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ค่ะ เพราะว่าพลังงานแล้วยังคงเดินหน้าสานต่อความสัมพันธ์เนาะ อะไรที่ผ่านเข้ามาแล้วทำให้ไม่สบายใจ เดี๋ยวมันจะค่อยๆเคลียร์กันไปได้ค่ะ ระหว่างคุณกับเขานะ อืม ก็มีบ้างแหละ เรื่องราวที่อาจจะทำให้รู้สึกว่าน้อยน้อยใจนะ แต่พอสุดท้ายแล้วก็คุยกันได้เคลียร์กันได้ เพราะ ยังไงแล้วมันเหมือนเป็นการช่วงเวลาที่คุณกับเขาต้องปรับความเข้าใจกันนะคะ พอสุดท้ายแล้ว อ๋อมันเหมือนกับรู้จิตรู้ใจกันมากขึ้น แล้วมันก็จะพากันก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ ในตรงนี้ค่ะ มันมีความชัดเจน มันมีแบบ อ๋อแนวทางความรักความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงรออยู่ข้างหน้าเนาะ อืม ถ้าคู่ที่กำลังมีปัญหากันก็บอกเลยว่า บางทีบางครั้งอะค่ะ ปัญหามันเกิดจากความไม่เข้าใจกัน ปัญหามันเกิดจากความหวาดระแวงกัน ในตรงนี้ต้องเปิดอกเปิดใจคุยกันนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ อืม เขาคิดอะไรอยู่เอ่ย ช่วงนี้ตอนนี้เนาะ หกถ้วยนะคะ Nine of Pentacles หกเหรียญ เจ็ดดาบ แปดเหรียญค่ะ สิบไม้ Strength The Star ค่ะ ห้าดาบและ Eight of Swords โอเคค่ะ ในความคิด พลังงานของเขาในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าปัญหาที่ผ่านมาเนาะเขาก็ อยากที่จะปรับอยากที่จะจูนแหละ อืม แต่มันก็มีบางเรื่องแหละค่ะที่เขาก็ยังไม่อยากจะพูดเหมือนกัน มีบางเรื่องที่เขาก็รู้สึกว่าอยากให้คุณปรับนะ แต่เขาก็พยายามที่จะเป็นคนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะในตรงนี้ อืม มีหลายๆเรื่องที่เขาเก็บไว้ในใจยังไม่ได้พูดมันออกมา แต่พอสุดท้ายแล้วอะค่ะ ด้วยพลังงานความรักความผูกพันอะระหว่างคุณกับเขาอะมันก็ทำให้เขาได้รู้สึกว่า เออ เขาต้องเป็นฝ่ายยอมหรือว่าเขาต้องเป็นฝ่ายที่จะเข้ามาแบบเคลียร์ใจเนาะในตรงนี้ด้วยพลังงานแล้วค่ะ ถ้าโกรธกันอยู่มีปัญหากันอยู่เนาะสำหรับคู่ไหนที่โกรธกันอยู่ เดี๋ยวเขาจะเอ่อกิ้งก้างกลับมาติดต่อมาขอเคลียร์ใจ แล้วก็เหมือนกับว่า มีโอกาสได้พูดได้คุยกันได้ปรับความเข้าใจกันนะคะเนาะสำหรับคู่ที่มีปัญหากัน ถ้าถามว่าเขาชอบคุณไหมเขาชอบคุณเขารักคุณไหมเขารักคุณนะ มันเป็นความผูกพันค่ะในหลายๆคู่บอกเลยว่าเขารู้สึกผูกพันกับคุณมากๆโดยที่ว่าไม่ว่ามันจะมีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นปัญหานั้นจะใหญ่แค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเขาก็มั่นใจตัวเองอะว่า มันก็ยังไม่มีใครดีเท่าคุณอะอืม ตรงนี้คุณยังเป็น safe zone ของเขาคุณยังเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกอบอุ่นใจอะเออ อืม ต้องบอกเลยค่ะ สถานการณ์ที่ผ่านมาเนาะ อ๋อสำหรับ ชาวธาตุลมแล้วอะสำหรับเขาอะก็คือเหมือนกับในบางเรื่องค่ะ ชาวธาตุลมก็เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวมากๆ จนบางทีบางครั้งเขาก็ ไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะเปิดใจอะเนาะในบางเรื่องอะค่ะ เขาก็รู้สึกว่าเออถ้าพูดไปมันอาจจะมีปัญหากันนะ ในตรงนี้เพราะพลังงานของชาวธาตุลมเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด โดยที่เขารู้สึกได้สัมผัสได้ในบางเรื่องเขาเลยไม่กล้าเปิดใจที่จะพูดจะคุยอะค่ะ แต่ด้วยพลังงานแล้วก็ หลักๆเลยก็มีเรื่องที่อาจจะผิดใจกันบ้าง มีเรื่องที่อาจจะเอ่อคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องในตรงนี้ เขาอาจจะเงียบหายไป เดี๋ยวเขาจะกลับมาเคลียร์ใจ พอสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันก็ยังเดินหน้าต่อไปได้อะค่ะ มันก็อาจจะยังไม่ราบรื่นเนาะ มันยังอยู่ในช่วงเวลาที่อาจจะมีหลายๆเรื่องที่ยังต้องปรับกันอยู่อะค่ะ สำหรับมุมมองของเขาแล้วคุณยังไงคุณก็ยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา ยังไงคุณก็ยังเป็น safe zone ของเขาค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ อ่าไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ Page of Cups King of Pentacles สี่ดาบค่ะ Eight of Swords แปดเหรียญนะคะ สิบไม้ สองเหรียญค่ะ หกถ้วย แปดดาบนะคะ และ Page of Swords โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์คู่ของชาวธาตุลมนะคะ อืม ก็บอกเลยว่า รักครบรสเนาะในรักครั้งนี้ค่ะ ก็ทั้งรักทั้งผูกพัน แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่ยังต้องปรับกันอยู่ หรือว่ามีหลาย ๆ อย่างที่ยังมีอีโก้ใส่กันที่ยังเอาชนะกันอยู่ในบางเรื่อง เหมือนกับว่า รักก็รักแหละ แต่ว่าพอมันถึงจุด ๆ หนึ่งก็อยากที่จะเอาชนะกันในบางเรื่องเนาะ ในตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังค่ะ เพราะว่าอ๋อ Eight of Swords ขึ้นมาความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้แบบ เรื่อย ๆ แต่ไม่ราบรื่น ในตรงนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ยังต้องปรับกันอยู่เนาะ แต่ถ้าถามว่า มีความมั่นคงรออยู่ข้างหน้าไหม มีค่ะ อืม ปัญหามีไหม มีค่ะ แต่พอสุดท้ายแล้วมันสามารถที่จะ เอ่อ เคลียร์กันได้ สามารถที่จะ เอ่อ คุยกันได้อะ เออ พอสุดท้ายแล้วในบางคู่อาจจะมีโกรธกันถึงขั้นแบบบอกเลิก บอก move on กันไป เงียบกันไป หายกันไปค่ะ แต่พอสุดท้ายแล้วมันก็ยังเหมือน return คืนดีกลับมาเนาะ เพราะว่าคู่ของคุณยังขึ้นสองเหรียญอยู่ ความสัมพันธ์ยังเป็นแบบ infinity ค่ะ โกรธกันแค่ไหนก็ยังตัดกันไม่ขาดนะ ยังมีวันยังมีโอกาสที่จะกลับมาคุยกลับมาเคลียร์ใจค่ะ ในตรงนี้ อ๋อ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ดูแล take care กัน เป็นช่วงเวลาที่ปรับความสัมพันธ์กันเนาะ ยิ่งนานวันยิ่งผูกพัน ยิ่งนานวันยิ่งลึกซึ้งค่ะ ในตรงนี้พลังงานขึ้นมาเนาะ คู่ไหนที่อยู่ในช่วงความสัมพันธ์ที่ไม่แน่ใจลังเลใจค่ะ ก็บอกเลยว่าแนวโน้มคู่ของคุณจะเป็นคู่ที่ เปิดตัวกันแบบจริงจัง ความรักมั่นคงมากขึ้น ในหลาย ๆ คู่เป็นความรักความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งมากขึ้น จนเกินถอนตัวจนเกินถอนใจค่ะในตรงนี้นะ มันจะเป็นความผูกพันกันมากกว่าเดิมอะค่ะ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ยังแบบเป็นพ่อแง่แม่งอนกันอยู่ ยังเป็นคู่ที่ยังต้องปรับกันอยู่ในหลาย ๆ เรื่องค่ะ ก็ถือว่า happy ending อีกคู่หนึ่งค่ะสำหรับคู่ของชาวธาตุลมนะ โอเคค่ะ ยังไงแล้ว Mika ก็ขอให้ชาวธาตุลมนะคะ ราศีเมถุนตุลและกุมนะ สมหวังในความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ